สวัสดีครับ ผม Takoda นะครับ และแล้วเราก็มาอยู่ในเกม Kingdom Heroes M สามก๊กสงครามเลือดเดือด ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ และสามก๊ก สงครามเลือดเดือด Kingdom Heroes M อ่าเป็นเกมของ มือถือ แต่ถ้าใครอยากจะช่วยเหลือผมยังไงก็ลองอ่านดูได้ข้างล่างนะ เพราะว่าผมเป็นคนพิการนะครับ แล้ววันนี้เราจะมาทำอะไรก็คือจะมาตีบวกนะ อันเนี้ยตั้งแต่หกสิบนะ คือผมนั่งเก็บพัดมาแบบใจเย็นๆนะ ใจเย็นๆ ก็ ใช้เวลาเป็น สัปดาห์นะ ขอดูของก่อนครบเปล่า คือของมันได้มาเริ่มเยอะแล้วอ่ะ ผมจะต้องแบบเคลียร์ออกไปมั่ง ว่าจะเคลียร์ตั้งนานแล้วอ่ะ เราก็ได้พัดมาทั้งหมด อ่า ห้าอันนะครับ เราจะมาตีกันเลย จะทำยังไง ก็คือกด ขึ้นมาจะมีโรงหลอม ตรงนี้เราไม่ต้องไปเดินที่ไหนนะ โรงหลอม เราก็สูตรการ ตีบวก มันจะต้องมี หนึ่งในหนึ่งหนึ่ง ดูก่อนนี้ว่าอะไรเท่าไหร่ใครดีกว่ากัน สีม่วงดีกว่านี่ห้าสิบ คือผมมองอ่า ไอ วิทอะไอไม่ใช่วิทอ่าอิน อันนี้น่าจะดีสุด โอเค แล้วเราก็มาเลือกของนะ อย่าเลือกอันแรกนะ เก็บไว้ก่อนเยอะๆเยอะๆเลยอ่ะ เพราะเราอันนี้ใส่เองก็ตีเอง เราก็เลือกไอ้หินอันเนี้ยอุกกาบาตเนี่ย อันนี้ตีได้ทีละหนึ่งนะ นี่กดดูได้นะ เห็นป่ะ อ่า ตีบวกทีละหนึ่ง เราจะตีขึ้นห้านะครับ แล้วก็เราก็มีของที่ใส่แต่เราไม่ใส่นะ เพราะว่าผมเตรียมของมาก็เพราะมัน มีแหกอย่างนี้อ่ะ เพราะว่าถ้าเราแบบตีเต็มสูบใส่นู่นมานี่มากูของหายนะ ขอบอกเลยผมอ่ะ คือหมดตัวแน่ เพราะฉะนั้นไม่ทำ แล้วถ้าเราตี อ่า บวกห้าแล้ว เราตีไปขึ้นบวกเจ็ด บวกเจ็ดเสร็จ แล้วก็ขึ้นบวกสิบได้ นะ นั่นแหละผมถึงจะค่อยใส่ของ แต่คือเราจะคิดว่า ดาบเราอ่ะ มี ของบวกเก้าไว้ใช้แล้ว แล้วเราอ่ะ จะต้องการของบวกเก้าอีกอันหนึ่ง คือผม จะ ไม่ยอม อ่า ปล่อยให้เราใช้ต่ำกว่าหรอกนี่ มันก็แล้วแต่ดวงอีกแหละ โอเค บวกหนึ่ง ถึงจำนวนเท่าไหร่ถึงบวกห้า ตีบวกระดับ ระดับห้า ไม่ใช้ตำลึง อันที่สามนี่ถ้าเราติ๊กไว้เราจะใช้ตำลึงเงินนะ ไม่เอาไม่ใช้ แล้วก็ใช้หินโกดอะไรเนี่ย แล้วก็ใช้หิน อ่า อะไรนะ ป้องกันบวก คือตอนแรกจะยังไม่ใช้ ไปกันเลย อุปกรณ์ มันจะวนไปนะครับ บวกห้าแล้ว ดีมาก แล้วต่อไปอ่ะ เราต้องการบวกเจ็ด เราก็เปลี่ยนหินอันนี้นะครับ เป็นหิน อ่า อุกกาบาตมั้ง เห็นเขาเรียกกัน ตีบวกหนึ่งถึงสามนะครับ หลบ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  เราตีตีเองนะ อันนี้ตีบวก บวกสามนะครับ อ่า ตี ตีได้เทียสาม มันจะขึ้นหนึ่งถึง แปด แต่เราต้องการเจ็ด อืม บวกมาเนี่ยเงินมันก็ต้องใช้นะครับ ตีเลย นี่ไง เป้าหมาย เราก็กลับมาตีบวก อ่า ห้าใหม่ ไม่เอานะครับ โอเค ดูเห็นป่ะ ของเราอ่ะ แค่แป๊บเดียวก็จะหมดแล้ว ถ้าสมมติถ้าตีไปเลยเนี่ย อันนี้ไม่ได้นะ เราต้องเปลี่ยนใช้อันนี้ก่อนนะ เออ มันมีบวกสามบวกอะไรอย่าเพิ่งรีบร้อนตี เราต้องดูดีๆ เราค่อยตีนะ โอเค เปลี่ยนเป็น หนึ่งถึงสาม บวก ศูนย์ เย่บวกเจ็ดแล้ว บวกเจ็ด ต่อไปก็บวกแปดเก้าสิบ เย่ แปดเก้าสิบแล้วหยุดไหม คือผมอะหยุดชิ้นแรก <laughs> ถ้าได้นะ เรามาดูกันว่าจะแหกไหมหรือว่าได้ ตอนนี้มันเหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าถ้าตีขึ้นไปอีกมันจะเหลือสิบใช่ไหม แต่ถ้าไปถึงบวกสิบได้มันจะตีกลับมาเป็น สามสิบ เหมือนเดิมนะ สามสิบเปอร์ อ่านดูเพื่อความชัวร์ ผมไม่ได้ใส่ทุกวันเนี่ย อย่างสมมติตรงเนี้ย มันมีให้ใส่เนี่ย เห็นป่ะ ใส่กันแหกนะครับ เรายังไม่ใส่นะ เพราะเรามีของห้าชิ้นไง แหก ล้มเหลว ไปแล้ว บิน เนี่ย เห็นป่ะ ดู แย่เลย เราอย่าไปกลัวครับ จะตีบวกทีนึงอ่ะ เราต้องหาของมา หาของมาตีอ่ะ เยอะๆ มันต้องใช้ของเยอะครับ ดูของก่อนนะ ตอนนี้สี่เก้าโอเค อันนี้แบบธรรมดานะไม่เอา เราจะใช้ แบบอ่าผูกติด โอเค แล้วเราก็เปลี่ยนของกลับมาตรงนี้ เป็นอันนี้นะ ใช้หนึ่งถึงสามนะครับ ไปให้ได้เจ็ด ขอใช้อันนี้แค่หนึ่ง ตีเทียหนึ่งนะ อือหือ ตี ขี้เกียจกดแล้วล่ะ เราก็กดเองเลย เดี๋ยวมันจะขึ้นมาทีละหนึ่งทีอะไรอย่างเงี้ย เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา ขึ้นยากเหมือนกันนะ โอ้โห นั้น ตีให้ขึ้นหน้าก่อน ขี้เกียจตีเองเมื่อย หกไม่เอานะ ของไม่เอา ไอ้ติ๊กเงินติ๊กทองอะไรเนี่ย เออ ไว้ใช้เอง เอา ตีบวกหกอีก เอา เวรกรรม นั้นตีอีกหนึ่ง เพื่อขึ้นบวกเจ็ดปะโถเอ้ย ผมก็เพลินไปไอ้ ตีบวกหกไม่ได้นะ ต้องใช้อย่างนี้หรอ ไม่เอาไม่เอา ตีบวกเจ็ด อ่า ใช้แค่หนึ่ง ลุ้น แหกโดยไม่ใช่เรื่องอ่ะ อืม สี่สิบหก สี่สิบแปด โอเค สี่เก้า เปลี่ยนตรงนี้นะครับ อย่า อย่าเพิ่งรีบตีนะ ต้องดูดีๆนะ ว่าเขามีกุญแจล็อกไว้เปล่า ตีเลย จะมีไหมเนี่ยสักอันหนึ่ง มันเริ่มหมด เข้ามาทุกทีแล้ว เราต้องการบุกเจ็ดนะครับ โอเค บวกห้า กลับไปบวก เจ็ดไม้ โอ้โห ได้บวกแปด เออ ถ้าอันนี้บวกแปดก็ น่าจะใช้ได้ ส่วนอีกสองอันเวลาแหกขึ้นมาก็จะไม่เสียใจ เออ อันนี้เอาไว้ใช้ก่อน เราเปลี่ยนเลย เราเปลี่ยนเลยนะ อยากเป็น อยากเป็นกุนซือตั้งนานแล้วนะ <laughs> มีบุกปราด เห็นป่ะเราใส่อ่า วิทอะไรเนี่ยอีอินน่ะ ไม่ใช่วิทอินน่ะแล้วมันได้บวกเลือดเข้ามานะเดี๋ยวดูเห็นป่ะ เพิ่มขึ้นเยอะนะ นี่แค่ใส่อันเดียวนะ ยังไม่ใส่ทั้งตัวนะครับ แล้วบัฟล่ะเออขอดูบัฟหน่อย อืมบวกเก้าน่าจะดีกว่านิดนึงแต่ไม่เป็นไรครับ ก็ดีกว่าไม่มีใส่อะนะ อีกสองอันมา อันนี้เปลี่ยนนะครับ เราต้องดูนะ ใจเย็นๆ ตีระดับห้านะครับ คือเวลาเขาตีระดับห้าเขา จะต้องอนับ จากศูนย์นะต้องนับจากศูนย์ถ้าสมมติเราสองใส่ห้าเหมือนเดิมเนี่ยมันจะขึ้นไปเจ็ดนะต้องต้อง ดูดีๆ ทำไมมันหยุดตีวะเนี่ยอย่างเงี้ยถ้าเป็นสาม เราต้องใส่ข้างล่างเนี่ยให้เป็นบวกสอง เขาจะตีขึ้นมาอีกสองสองระดับ ตีขึ้นมาบวกสาม เพราะว่าผมกดผิดไง ผมเลยไม่ได้ตีวนตีวนไง โอเคได้มาละ เราก็เปลี่ยนเป็นหิน บวกสาม เราไม่ใช้ธรรมดานะ เราจะขึ้นบวกเจ็ด เปลี่ยนไม้ เราจะขึ้นอีกสาม เงินเราเตรียมมาเยอะเนี่ย เพราะว่าอย่างเงี้ย เวลาตีบวกมันใช้เงินเยอะ แล้วก็การคัดทหารอีก มันใช้เงินเยอะเหมือนกัน โอเค สามสี่ห้า เปลี่ยนอันนี้ด้วย ตีบวกหนึ่ง ถึงสามได้เทียร์สามนะ แต่เราต้องการเจ็ดนะ โอเค บวกเจ็ด ต่อไปบวก บวกอะไร เดี๋ยวก่อนนะ ปิดไป เปิดใหม่ เคลียร์ของ ประมาณนั้น เห็น เห็นคนเขาทำ เราเลยทำมั่ง <laughs> เดี๋ยวเราต้องใช้อันนี้นะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน อ่า มันไม่มีให้ดูอ่ะ อ่า เนี่ย มันตีบวกหนึ่งถึงสามนะ อันนี้นะ โอ้โห ได้แปดเองอ่ะ แปดไม่ยอมอ่ะ ทำไมอ่ะ เรามีแปดใช้แล้ว เนี่ยมีโอกาสติดอ่ะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เองนะ โอ้ ไปแล้ว อันสุดท้าย อันเนี้ยถูก อันเนี้ย อ่า เป็นอันที่แบบ ต่ำมากอะ ไอ้ค่า ไอ้อินเนี่ย แต่เราก็ต้องตีนะ เนี่ยจากสองร้อยกว่าอันใช่ไหม ลดเหลือแค่นี้ โอ้โห ลองคิดดูดิคุณ โอเค บวกห้าแล้ว เปลี่ยน แล้วก็ ลบตรงนี้ ตีบวกเจ็ด ลงมาหนึ่ง เปลี่ยนหินก่อน เย้ เปลี่ยนหินก่อน เป็นหินแบบบวกหนึ่งถึงสามนะ แต่เราต้องการเจ็ดนะ โอ้โห ได้บวกหกอีก ตีกันเลย แหก นี่นะครับ ห้าอันที่เก็บมาก็ใช้เวลาอยู่หลายวันเหมือนกัน แล้วเราก็ต้องเก็บใหม่ถ้าอยากได้อีก แต่คือผมว่าจะไม่ ไม่ได้ต้องการอีก เพราะว่าเลเวลเรา เลเวลหกสิบอ่ะ มัน ตีของยังได้ขนาดนี้ ก็คือมันก็โอเคอยู่นะ เวลหกสิบได้บวกแปดลดมาหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วอย่างอื่นอีกเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยว ค่อยมาตีให้ดูนะ โอเคครับ ถ้าอย่างนั้นยังไง ผมขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบไม่ชอบยังไง ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ แล้วเจอกัน